เขียวนี่ไปไหนกันคะ
วันนี้เราจะไป Tianjin Eye ค่ะ ไปชิงช้าสวรรค์อันใหญ่ที่สุดในโลก
ชิงช้าสวรรค์ Tianjin Eye
ไม่ใช่ในโลกหรอก
ไม่ใช่ในโลกแต่ว่ามันมัน
อ๋อ
ใน Tianjin นี่แหละ
มีจุดเด่น
มีใหญ่กว่านี้เหรอคะ
มีใหญ่กว่านี้แต่มันมีจุดเด่นคือมันคล่อมแม่น้ำไว้เลย อยู่บนสะพานอะไรอย่างงี้
เจ๋ง ลองเข้าไปดิ ช่วยด้วยอย่าขังฉันเลยอย่าขังฉันเลยช่วยด้วยอย่าจับฉันไปเลยใครก็ได้
เอ้เขาจับหนู อุ้ยแสงกำลังลงสวยงาม สวยมากเลย อันนี้ขนาดนี้เรา
โอ้ยเจียดดูดิเหมือนอยู่เมืองนอกไหม
ยุโรปเลยอ่ะ
เออมันยุโรป
จริงๆเนาะ Tianjin เหมือนอยู่ยุโรปจริงๆ
แต่ว่าคนที่เดินนี่หน้าจีนหมดเลย เห็นไหมจ๊ะเด็กจิ๋วเห็นไหมจ๊ะ
อืม
ชิงช้าสวรรค์
เห็นยัง
ใหญ่
อ๋อ
ใหญ่
อุ้ยพระอาทิตย์กำลังสวยเลยเนาะแบบเป็นสีส้มมากเลย
ใหญ่ใหญ่ ใหญ่มาก
รู้ล่ะเมย์คุณลุงโดนบีบแตรตลอดเวลาเลย <laughs> คุณลุงขับคล่อมเลนไงไม่รู้
นี่เราคือเราโดนบีบแตรตลอดเส้นทางนะผม
ถึงแล้วค่ะนี่กี่บาท
ค่าแท็กซี่เท่าไหร่นะ
สิบสองหยวนสิบสองหกสิบบาท
หกสิบบาท ถูกมาก
โอ้ถูกแล้วถูก
เออขี่ไหม
ระวังรถลูก
ขี่ไหม
ขี่ไหม
เฮ้ยมันสวยกว่าที่สิงคโปร์นะคุณแม่เนาะ สวยกว่าที่สิงคโปร์ไหม
อ่ะป้าเราจะไปดูซิว่าเขาขึ้นราคาเท่าไหร่อะไรยังไง
ค่ะ เขาเช่ากันยังไง
เอาไอติมเหรอไอติมก็ได้อ่ะ 甜筒一个甜筒五块五块 ห้าหยวนเอาเฟรนช์ฟรายด้วยไหม เอาเฟรนช์ฟรายไหมป้าป้า อ่ะ you have French fry French fry
ซื้อสำเร็จแล้วเหรอแคมูล
yeah ฮะ
ซื้อสำเร็จแล้วเหรอคะทำไงคะ
ใช่
เห็นฟอนะ
Google Search Google Search ว่าเฟรนช์ฟรายแล้วเอารูปเฟรนช์ฟรายเขาดูค่ะ บอกว่าเฟรนช์ฟรายเขาไม่รู้จักเลยนะเฟรนช์ฟรายบอกไม่ได้แต่เราต้องพูดเป็นภาษาจีน
เขาบอกตกตก ได้
โอ้ยได้แล้ว ห้าหยวน ห้าห้ายี่ห้าบาท
มัน
อุ้ย
มันเย็นอ่ะ
ไอติมสิลูกมันก็ต้องเย็นสิคะ
รสอะไรคะ
วานิลานะคะ
อ่าเจ๊บอกไม่ใช่วานิลา
ใช่
ไม่มันไม่เหมือนวานิลาปกติ
มันจะมีกลิ่นหอมๆด้วยอ่ะ อืมราดซอสมาเลยค่ะ นี่สิบหยวน
อืม
เป็นไงลูก
อืมอร่อย
ร้อน
อร่อยมาก
เดี๋ยวติมกินไอติมมันแล้วเย็นๆ
เฮ้ยแล้วซอสแบบนี้กินยังไงแคมูล
นั่นน่ะเดี๋ยวราดทำไมไม่รู้ไม่ต้องราดก็ได้เนาะจริงๆแล้ว มันจะเละหมดอ่ะ ตอนนี้กำลังต่อแถวขึ้น Tianjin Eye นะเราต่อแถวมาประมาณสิบนาทีแล้วค่ะสิบหรือสิบห้านาทีเนาะเอามาแล้วค่ะไป
ป่ะ
เดินเข้าไป Buy the ticket here ฮะ
สูงเท่าไหร่คะ ประมาณร้อยยี่สิบสองค่าตั๋วทั้งหมดเท่าไหร่แคมุน
ร้อยเจ็ดสิบห้าหยวนค่ะ ก็คูณห้า
ผู้ใหญ่เจ็ดสิบ
ผู้ใหญ่เจ็ดสิบ เด็ก
เอ่อเจ็ดสิบ
สามสิบห้า
อ๋อ
น่ะดิ เมื่อกี้ต่อข้างนอก เอ็กซเรย์กระเป๋าเสร็จเข้ามาต่อข้างในอีก อีกยาวเลยค่ะ เป็นที่นิยมมากแล้วส่วนใหญ่เห็นคนที่มาต่อคิวก็คือเป็นคนจีนทั้งนั้นนะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์น่ะ
มีแค่เราเป็นนักท่องเที่ยว Where are you?
มีคนไปคุยกับเด็กจิ๋วใหญ่ เลย
Where are you from? Where are you? Your home. อะ
ใช่เลย
ใช่กัว
น้อยเดินไปเลยอ่ะ ถ่ายก็ได้ไม่ถ่ายก็ได้ฮะ
อ๋ออันนี้เหรอ อ๋ออันนี้ป๊าป๊า
แล้วฝั่งนู้นคืออะไรแคมูล
อ๋อฝั่งนู้นคืออะไรไม่
อ๋อมันขึ้นจากสองฝั่งเหรอใช่ไหม
มีหน้าถึงได้ช้ามาก
เออ
แล้วคนนั้นเที่ยวเขานั้นมันมาจากทางไหนอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ นี่คือเราขึ้นกับครอบครัวนี้ใช่ไหมคะที่มีลูกเหมือนกัน
เฮ้ยเชี่ย เย้มาแล้วมาแล้ว เย้ได้เข้าแล้วค่ะ เย้
พี่เขาพยายามพูดแนะนำอะไรใหญ่เลยเนี่ย อะไร อ๋อ เมื่อกี้ที่เป็นสถานีที่เรารออยู่
มันอยู่ใต้แม่น้ำปะแคมูล
อยู่ใต้แม่น้ำเพราะมันเป็นสะพาน
เนี่ยเพราะว่าขามันอยู่สองขาเนี่ย ขามันเข้าแม่น้ำอยู่ใช่ไหม
เอ่อ จริงๆมันก็ไม่เชิงใต้แม่น้ำมันมาอยู่อาคารที่ติดกับแม่น้ำมากกว่าป๊าป๊าเพราะว่าแม่น้ำอยู่ตรงกลางนี้ค่ะ
นี่ไงเนี่ยแม่น้ำอยู่ตรงนี้เลยแคมูล
อ้าวเหรอ
แม่น้ำอยู่ตำแหน่งที่เราขึ้นมานี่เลยค่ะเห็นไหมคะ
อ๋อจริงด้วยจริงด้วยเออนี่ไงตรงที่เราขึ้นมันเป็นกลางน้ำพอดีเลย วิวสวยนะสวยไหมพิมพ์สวยไหมคะ
สวยค่ะ
คือตอนแรกอะ
เนี่ยมันเป็นแม่คลอง
อะไรนะคะ
ไม่คือคลองน้ำ
ไม่ใช่คลองแม่น้ำแม่น้ำไห่เหอ
แม่น้ำ แม่น้ำไผ่เหอ
เออข้างหลังก็จะมองเห็นโอ้นี่ไง
ไผ่เหอ
ไห่เหอ
ไผ่เหออ๋อแล้วข้างหลังก็จะม
อะไรไงแบบว่าข้างหลังสวยงามคือ
ี
Tianjin สวยกว่าที่คิดนะตอนแรกดูรีวิวคือรีวิวก็หาได้ดูดูได้น้อยมากก็บอกว่าเป็นตึกอารยธรรมตะวันตกอะไรเงี้ยก็อ๋อเหรออะไรเงี้ยปรากฏว่าถึงสวยมากประทับใจเลยอ่ะเพราะว่าอากาศก็ดีแล้วก็สะอาดตึกสวยใช่ไหมคะ
แล้วอ่ะ หนูก็จะรอตรงนี้
อืมดีเลยสวยงาม คือตรงนี้เป็นย่านริมน้ำซึ่ง
ใช่ค่ะ ไม่เหมือนใหม่ทุกอย่าง
หมายถึงย่านย่านริมน้ำซึ่งมันเป็นตึกก็เป็นสถาปัตยกรรมแบบตะวันตกเนาะแล้วก็สะอาดสะอ้านใหม่
ใช่
ดูเป็นระเบียบน่าเดินอะไร
ตกตึก ตกตึกก็
ตกอะไรนะลูกตกตึก
ตกตึกตกทำไมคะ
ตกตึก ตึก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 
ตกดึก ตกดึกหมายถึงตกดึกเหรอ
เออ ไม่ใช่ตกดึกเขาก็เปิดไฟ
เปิดไฟ
สว่าง
สวยงามตึกสูงเยอะมากแล้วเราก็เปิดไฟ
ส่องแสง เย้ตรงนี้เรามาถึงยอดแล้วนะคะ
ยังยังไม่เกือบอีกนิดนึงจะสูงสุดเนี่ยอีกนิดนึงเออนี่จะสูงแล้วไงเนี่ยเนี่ย
นี่
สูงสุดละ
เนี่ยถึงยอดตึกเนี่ยนะอุ้ย
อุ้ยโห
สูงเท่าตึกกี่ชั้นเด็กจิ๋วนับเร็ว
หันไปแล้ววูบเลยอ่ะเข่าอ่อน
อ่ะ ยืนนะยืนดูเลยแคมูลท้าทายหน่อยนะ
ต้อง นั่งอย่างเงี้ยโอเคแต่ถ้ามองลงมาอย่างงี้มันใส่จะไม่ไหว
เนี่ยประมาณยอดตึกพอดีนะจิ๋วเนาะ
ตึกกี่ชั้นน่ะป๊าป๊าว่าสามสิบชั้นไหม
เออน่าจะประมาณ
ห้าสิบชั้นกี่ชั้นน่ะ
โอ้ชิงช้าสวรรค์นี่สูงมาก
อย่าเขย่าลูกนั่งนิ่งๆ
สี่สิบนะครับว่าประมาณสี่สิบ
แค่ยาก สี่สิบชั้นเหรอยิ่งป๋าพูดกลับแม่ยิ่งขาสั่น
อืม สั่นทำไมแคมูล
กลัวความสูง
เอาตะเกียบวันนี้ตะเกียบวันนี้
นี่ท้อมีน้องๆว่าแม่ดราม่าเรื่องมากกลัวโน่นกลัวนี่นะ กลัวกระต่ายก็กลัวแล้วก็กลัวความสูงก็กลัว
มันเป็นความจริงฮะ
มันทำยังไงอะ
เออ
เด็กจิ๋วพวกไม่กลัวอะไรเลยค่ะ กลัวอะไรคะเขากลัวอะไร กลัวผีกลัวผี
กลัว ผี ซึ่งไม่มีจริง ครึ่งชั่วโมงนะคะในการหนึ่งรอบ
ดื่มดื่มดื่ม มีคนเขาจับปลาแล้วมาส่องไฟกันด้วยค่ะ
จับปลาเนี่ยเหรอ
นั่นเห็นไหมคะไปดูไหมคะ
<laughs> จับปลา เฮ้ยช้อนกันอย่างนี้เหรอไม่ใช่เบ็ด โอ้ช้อนกันอย่างนี้เลยจิ๋ว มีปลาอยู่ไหม แล้วเขาเห็นปลาได้ไงอ่ะ เฮ้ยจิ๋วเหมือนมันหยุดนิ่งเลยค่ะมันหมุนไหมคะ
หมุนนี่ไงป๊ามองเทียบกระเช้าเทียบกับตัวลวดสลิง
เออใช่ใช่ใช่
เคเบิลนะเคเบิลจะเห็น
โอ้ยมันช้ามากค่ะ ทำอะไรครับเด็กจิ๋ว
ดูพี่เขาเต้นอยู่ค่ะ
สนุกเหรอลูก
กลับมาแล้วค่ะ
โดยสวัสดิภาพ
โดยสวัสดิภาพเสียไปยี่สิบหยวน
มิเตอร์คิดเท่าไหร่นะ
มิเตอร์สิบสามแต่คิดจริงๆยี่สิบ
ก็ไม่เลวร้ายนะ
อืม